สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วเรนเจอร์ครับรายการสร้างสรรค์ที่จะทำให้หนูๆทุกคนได้พบกับเรื่องราวสนุกสอดแทรกความรู้ต่างๆว่าอย่างมากมายครับในช่วงต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชาของหนูวันนี้เสนอตอนเปลี่ยน King of King เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
หนูริงที่ได้โจทย์คำว่าเปลี่ยน เปิดคลิปของหนูชาวเขาที่ทำเผยแพร่เรื่องราวระหว่างพวกเขากับพระราชาของหนู
องุ่นค่ะองุ่นหวานหวานชื่นใจ ลูกพลับก็มีนะจ๊ะ
บวยครับบวย
น่าทานมากเจ้า
สดสดใหม่ๆอบแห้งก็มีสาลี่ก็มีนะครับ
ลองไหมเจ้า องุ่นค่ะองุ่นหวานหวานชื่นใจ
สวัสดีจ้ะ ฉันเป็นชาวม้ง
ลูกพลับก็มีค่ะ
ชื่อมาแอแต่ก่อนบรรพบุรุษของฉันปลูกฝิ่น
น่าทานมากเจ้า
สูบฝิ่น ขายฝิ่น แต่พระราชาของหนูได้เข้ามาเยี่ยมราษฎร และทำให้บรรพบุรุษของมาแอ เปลี่ยนมาปลูกผลไม้พืชผักเมืองหนาว แทนฝิ่น จนมีกินมีใช้สุขสบาย และมีชีวิตที่เริงร่าอย่างทุกวันนี้
มาเต้นด้วยกันเจ้า
<laughs> มาสิ มาสิ มาเต้นรำกัน มาเร็ว มาเร็ว
ความหมายของคำว่าเปลี่ยน เข้าใจแล้ว
หนูริงที่ได้โจทย์คำว่าเปลี่ยนได้เข้าใจแล้วว่า พระราชาของหนูได้เปลี่ยนอะไร แล้วคิดเรื่องราวที่จะพูดหน้าชั้น ตามโจทย์การบ้านของครูได้สำเร็จเรียบร้อย กริ๊งกริ๊งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น หนูพุกที่ได้โจทย์คำว่า King of Kings โทรมาหา เพราะหนูพุกกำลังหาข้อมูลจากการออกไปสัมภาษณ์หนูต่างชาติอยู่ที่ถนนข้าวสาร
ฮัลโหล หนูริง หนูริงรู้ไหม หนูจีน หนูญี่ปุ่น หนูฝรั่ง หนูต่างชาติทุกตัว รู้จักพระราชาของหนู และยกย่องในหลวงของเรามาก มากจนบางทีเราก็แปลกใจว่าทำไมหนูต่างชาตินานาประเทศ ถึงยกย่องและรู้เรื่องราวพระราชาของหนูมากขนาดนี้
ดีจังเลย อย่างนี้หนูพุกก็น่าจะได้ข้อมูลมาทำการบ้านใช่ไหม
ได้เยอะเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์หนูฝรั่งอีกสักคนก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวคุยกันนะ I'm so sorry. My friends just call me for some important thing. And I feel sorry to make you waste the time. So, I would like to ask the last question. That why do you say our King Bhumibol is the King of Kings?
I think he is the king of king, because he is so special than the others. He is the king who has the longest reign. He loves his people, and he does everything for Thai people, as much as the only one man can do. It has no reason to work hard like these, but he did it even he can choose the comfortable life, to live in the palace. He always work hard for Thai people. He is the genius in every ways, he is the greatest king. So, that's why I call him exceedingly as the king of king.
Thank you so much for giving an interview and please enjoy our vacation in Thailand. Bye bye. Please enjoy your time. Bye bye. Good luck, good luck.
คุณครูหนูโทรศัพท์รวมสายเพื่อสอบถามความคืบหน้าอัปเดตการบ้านว่าเป็นอย่างไรถึงไหนแล้ว
คุยกับฝรั่งมา Speak English very good very good เลยล่ะ
ไงบ้างจ้ะพวกเธอทุกตัว ได้เรียนรู้อะไรจากการค้นคว้าหาข้อมูลทำการบ้านครั้งนี้บ้าง
หนูได้ทราบว่า พระราชาของหนูได้คิดริเริ่มโครงการฝนเทียมหรือฝนหลวงนำพาความชุ่มฉ่ำของสายฝนมาสู่พวกเราชาวหนูค่ะ
พระราชาของหนูทำให้หนูชาวเขา เปลี่ยนมาปลูกผลไม้ พืชผักเมืองหนาว แทนฝิ่น มีกินมีใช้สุขสบายจนทุกวันนี้ และประชาชนหนูส่วนใหญ่มีรูปพระราชาของหนูบนข้างฝาบ้านค่ะ
พระราชาของหนูเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ได้รับเกียรติจากรัฐบาลออสเตรีย ถวายตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์ให้ และพระราชาของหนูท่านเป็นเทวดาที่ชาวโลกยกย่อง
เป็น King of Kings ที่มีพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดไม่ได้
ครูปลื้มใจนะ ที่พวกเราทุกตัวมุ่งมั่นตั้งใจขนาดนี้ ใครอยู่นอกบ้านรีบกลับบ้านกันนะ ไปเตรียมการพูดให้ดี เอาที่ตัวเองซึมซับ รับรู้และเข้าใจ พูดตามความรู้สึก พูดตามเสียงแห่งความจงรักภักดี ที่อยู่ในหัวใจเท่านั้นก็พอลูก มันคือสิ่งดีที่สุดสำหรับครูแล้ว แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณคร
ู
ครับคุณ
คุณคร
ู
ครูู
แค่ติดตามนักเรียนหนูของคุณครูทำการบ้าน ยังสนุกสนานและรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระราชาของหนูมากขนาดนี้ ที่ห้องเรียนจะเป็นยังไง ต้องติดตามตอนต่อๆไปแล้วล่ะครับ แล้วเจอกันครับ
เป็นไงกันบ้างครับ เรื่องราวของหนูหริ่งซึ่งได้หัวข้อเปลี่ยนนะครับ และหนูพุกได้หัวข้อ King of the King และสิ่งที่หนูๆทุกตัวได้จากพระราชาของหนู เดี๋ยวเราไปพักสักครู่ครับ แล้วกลับมาพูดคุยกับเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์กันต่อครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรายการรากแก้วเรนเจอร์วันนี้นะครับเช่นเคยครับเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากแขกรับเชิญพิเศษของเราคือน้องเชลซีมาร่วมรายการกับเราครับสวัสดีครับน้องเชลซีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้ชมละครหุ่นมือรากแก้วเรนเจอร์ของเราไปแล้วน้องเชลซีเองมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับหนูหลิงกับหนูพุกครับ
จากที่หนูได้ดูมาจากละครหุ่นมือนะคะ
ครับ
ก็ได้รู้ค่ะว่าในหลวงของเราเนี่ยค่ะ ได้ทำความดีให้กับประชาชนของเราไว้มากมายค่ะจนหนูนะคะ
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ว่าคนคนหนึ่งนะคะ จะช่วย
ประชาชน
ประชาชนค่ะ
ครับได้มากขนาดนี้นะครับ
ได้ค่ะ
เอาสักตัวอย่างสองตัวอย่างก็ได้ครับอะไรที่น้องเชลซีนึกถึงในหลวงและคิดว่าเป็นสิ่งที่ในหลวงทรงช่วยเหลือประชาชนครับ
ก็โครงการหลวงค่ะ ที่ในหลวงได้ไปช่วยชาวเขาค่ะ
อืม ช่วยชาวเขา อ๋อครับจากชาวเขาที่เคย
จาก ปลูกฝิ่นค่ะ
ปลูกฝิ่นซึ่งถือว่า
ไปปลูกผลไม้อะไรแทนใช่
อ่าครับเปลี่ยนเลยจากฝิ่นซึ่งถือว่าเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติดใช่ไหมครับเอาฝิ่นไปทำยาเสพติดคนเสพไปก็ติดสิ่งเสพติดก็ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ใช่ไหมครับในหลวงก็ทรงไปช่วยเหลือนะครับพลิกเลยพลิกฟื้นเลยจากสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปปลูกเอ่อสตรอเบอรี่น้องเคยเห็นใช่ไหมครับอ่า
เคยค่ะ
บนเขาอากาศเย็นก็ปลูกสตรอเบอรี่ปลูกเชอร์รี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ทรงช่วยให้ปลูกอย่างเดียวแต่ทรงช่วยหาตลาดให้ด้วยนะครับร้าน Golden Place ร้านโครงการหลวงนะครับร้านเหล่านี้ก็จะนำเอาผลิตผลของเกษตรกรของชาวเขาที่เขากลับตัวกลับใจจากที่เคยทำสิ่งที่ผิดแล้วก็นำมาช่วยขายให้ให้เป็นตลาดให้กับเกษตรกรนะครับก็สร้างรายได้กลับไปอีกอันนี้ก็เป็นหนึ่งโครงการที่เห็นได้ชัดเจนว่าช่วยเหลือประสบนิกรที่อยู่ห่างไกลนะครับพวกชาวเขานะครับนอกจากนั้นแล้วหนูหริ่งเนี่ยได้พูดในเรื่องของเปลี่ยนจากในละครหุ่นมือตอนนี้น้องเชลซีได้
ค่ะ
เห็นตรงนี้แล้วจะนำมาปรับเปลี่ยนในชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็จะเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองค่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพื่อที่เราจะได้พัฒนาตัวเองนะครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับและจากหัวข้อหนูพุกแล้วครับน้องเชลซีคิดว่าทำไมในหลวงทรงได้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
King of the King ครับ
เพราะว่านะคะ หนูว่าชาวต่างชาติค่ะ น่าจะได้เห็นคุณงามความดีของในหลวงที่
ครับ
ได้ทำแก่ประชาชนผ่านสื่อต่างๆค่ะ
อืมครับในหลวงเนี่ยได้รับการยกย่องนะครับทรงได้รับการยกย่องจากต่างชาติมากมายว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีเวลาครองราชย์เนี่ยยาวนานที่สุดในโลกแล้วก็มีพระสงฆ์นิกรที่จงรักภักดีนะครับและน้องเคซีทราบไหมครับว่าทำไมชาวต่างชาติถึงรู้จักผลงานของในหลวงได้อย่างมากมายครับ
ใช่ ก็เพราะว่านะคะ ในหลวงท่านทรงพูดภาษาต่างประเทศได้อย่างคล่องแคล่วค่ะเวลามีชาวต่างชาติมาประเทศไทย
อืมครับ
ท่านก็เลยสื่อสารได้อย่างชัดเจนค่ะ
ใช่ครับพระองค์เอ่อเสด็จไปเอ่อศึกษานะครับตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะครับในในยุโรปนะครับแล้วก็พระองค์เองก็สามารถที่จะเอ่อสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
เป็นภาษาต่างชาติได้อย่างคล่องแคล่วเทียบได้กับเจ้าของภาษาเลย
ค่ะ
ทรงโต้ตอบเอ่อทั้งภาษาเขียนและภาษาพูดด้วยพระองค์เองเพราะฉะนั้นอะไรที่พระองค์ดำริพระองค์ก็สามารถที่จะสื่อสารและก็ถ่ายทอดได้โดยตรงเลยไม่เพียงภาษาอังกฤษเท่านั้นแต่ยังมีภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสและก็ภาษาสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนี่คือพระปรีชาสามารถของพระองค์ที่ทำให้ต่างชาตินั้นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวต่างชาตินะครับโอ้นี่ก็ถือว่าได้ความรู้มากมายเลยนะครับจากการดูละครหุ่นมือในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องเชลซีมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แหม ท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงของธรรมะจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชานกวีหรือท่านเจ้าคุณปิยะโสพลนะครับจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ
มีคำถามที่น่าสนใจว่าความเปลี่ยนแปลงดีหรือไม่ ก็ขอตอบว่าสิ่งที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ จากกลางวันเป็นกลางคืน จากกลางคืนก็เป็นกลางวัน จากหนาวเป็นร้อน จากร้อนก็เป็นหนาว มีสลับกันไป จากต่ำเป็นสูง จากเล็กเป็นใหญ่ อย่างเด็กตัวเล็กๆขนาดนี้เดี๋ยวก็โตขึ้นมา ถ้าหากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง มาเซลก็จะอยู่แค่นี้แหละ ตัวแค่นี้ มาเซลก็อาจจะดูเป็นบุคคลที่ใครๆก็รักเพราะเป็นเด็ก แต่ว่าอายุ ห้าสิบ ปีแต่ตัวแค่นี้ก็ย่อมจะไม่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแปลงไปมากคนก็ยอมรับไม่ได้ เช่น สังขารร่างกายดีๆแล้วป่วยอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าป่วยแล้ว รักษาหายแข็งแรงขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นภาษาพระที่ นิยมพูดกันมากเราเรียกกันว่า อนิจจังหรือกฎแห่งไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละท่านทั้งหลายขอเจริญพร
สาธุครับกับบทสรุปเรื่องราววันนี้นะครับจากท่านเจ้าคุณปิยโสพลครับท่านได้เมตตาให้ความรู้กับพวกเราครับจบไปเรียบร้อยแล้วครับเรื่องราวทั้งหมดของรากแก้วเรนเจอร์ในวันนี้น่าเสียดายครับสำหรับวันนี้เวลาคงหมดลงแล้วแต่กับผมและทีมงานรากแก้วเรนเจอร์ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันตอนหน้านะครับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ